นี่เป็นภาพขณะที่นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษครับไปติดตามปัญหาไฟป่าต้นกำเนิดฝุ่นควันข้ามแดนแล้วก็รับฟังสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันหลังจากพบว่าจังหวัดศรีสะเกษติดอันดับต้นๆในประเทศที่พบปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ทางจังหวัดต้องเพิ่มมาตรการและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ก็พบว่ามีไฟไหม้แล้วก็มีกลุ่มควันกระจายตัวอยู่ทางทิศใต้ของผาหมออีแดงซึ่งอยู่ในเขตประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ จากปัญหาดังกล่าวอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจึงมีการจัดกำลังเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์ไฟป่าตามแนวชายแดนระหว่างการลุกลามของไฟและกลุ่มควันพร้อมมีการเร่งขยายแนวกันไฟความยาวเกือบสามกิโลเมตรบริเวณริมหน้าผามออีแดงและเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนถ้าไปเจอไฟลุกลามข้ามเข้ามาฝั่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดับไฟทันที สำหรับกรณีฝุ่นควันข้ามแดนณตอนนี้นะครับเบื้องต้นผู้ว่ามีการกำชับให้ทางสาธารณสุขติดตามผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนครับ
ขณะเดียวกันเราก็จะดูแลในเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชน แม้ว่าจุดเผาไหม้จุดความร้อนเกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยน้อย แต่ หมอกควันครับฝุ่นควันข้ามมาจากที่อื่นเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนศรีสะเกษเราก็จะดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ ครับ เราก็เน้นย้ำในสองส่วนคือให้ศรีสะเกษเนี่ยหยุดเผาครับหยุดเผาในทุกพื้นที่ แล้วก็ เราก็ดูแลสุขภาพประชาชนของพี่น้องประชาชนของเราครับ
เรื่องสุขภาพพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดนะครับอย่างที่มหาสารคามนี่ครับภาพที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมของโรงพยาบาลมหาสารคาม มีการจัดกิจกรรมเชิงรุกครับให้ความรู้คำแนะนำผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่มารับบริการที่โรงพยาบาลถึงการเฝ้าระวังแล้วก็การป้องกันความเสี่ยงจากผลกระทบเรื่องของการสัมผัสฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมกับแจกหน้ากากอนามัยด้วยครับ ทางนายกฤษดาน้อยสุวรรณานักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลมหาสารคามบอกว่าคนที่มารับบริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีโอกาสสัมผัสกับฝุ่นก็ทำให้โรคประจำตัวมันกำเริบได้หรือว่ามีอาการของโรคที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นทางโรงพยาบาลมหาสารคามก็เลยเปิดคลินิกมลพิษออนไลน์ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือถ้าหากเจ็บป่วยจากการสัมผัสฝุ่นละอองฝุ่นควันสามารถเข้าไปทำแบบประเมินโดยสแกน คิว อาร์ Code ครับเช่น มีอาการไหมเจ็บคอหรือเปล่าตาแดงหรือไม่น้ำมูกไหลหรือว่ามีผื่นขึ้นตามตัว ก็อาจจะประเมินว่ามีสาเหตุมาจากฝุ่นหรือเปล่านะครับพอสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปทำแบบประเมินปุ๊บเนี่ยนะครับแพทย์เขาก็จะสามารถประเมินได้นะครับแพทย์พยาบาลประจำคลินิกประเมินติดตามอาการได้อย่างต่อเนื่องและถ้าหากว่าอาการไม่ดีขึ้นก็จะมีการนัดให้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลต่อไปนะครับ